ปี
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยเบิดสุผู้สุคนสบายดีพี่น้องฟังฝั่งลาวเฮาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มา
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวหลั่งเมื่อสุขทุกคนเนาะ
แม่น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 มื้อนี้บ่ดังก็อยากสิมาถามบ่ต้นนะ ตอนนี้บ่ต้นอายุเท่าไหร่ล่ะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองแล้วที่นี่แบบว่าบ่ดังอยากสิรู้นะว่าความฝันคือแบบว่าสิเมือบ้านอีกจักปีจั่งซี้นะเจ้าสิเฮ็ดงานจักปี
แม่น โอ้บ่าวต้นนี่ก็อยากอยากอยู่ประเทศไทยไปโดนเติบอยู่ได้
บ่
อย่างน้อยๆก็พอแล้วอายุห้าสิบห้า
บ่
ห้าสิบห้า
จนว่าห้าสิบห้าปีพู้นจึงได้เมือบ้าน
อย่าว่านั่น
แล้วสิบ่เกษียณบ่เฮ้ยบาดนี้
แต่เกษียณเจ้าของเฮ็ดงานบ่ได้จนเพิ่นบ่จะจ้างเขาพู้นแหละจนจนแบบว่าทำบัตรแรงงานบ่ได้พู้นแหละ
ป๊าบ่
อืม คือบัตรแรงงานในประเทศไทยเพิ่นสามารถให้ทำถึงอายุห้าสิบห้าปีนะ ห้าสิบห้าปี
อ๋อ ก็คือว่าสมมุติว่า อ่า อายุเลยห้าสิบห้านี่คือว่าเฮ็ดบ่ได้จ
แม่นเฮ็ด
ั่งซี้บ่นี่
แบบกรมแรงงานเพิ่นบ่ออกบัตรให้
โอ้ ขนาดว่าเฮ็ดพาสปอร์ตมานี่ยังยากเลยนะเนาะแม่นบ่
เปิดพาสปอร์ตนี่ได้อยู่เพราะเฮาเฮามาหาลูกหาหลานมาหาหยังมาหยังอือได้อยู่
อ๋อ มาเที่ยวมาหยัง แต่ว่าบัตรแรงงานนี่คือทำไม่ได้
แม่นคือทำงานบ่ได้
โอ้ ทุกคนบ่ลังหาก็รู้เดะนี่
อือคือทำงานงานบ่ได้เนาะคือว่ามาหลิ้นมาเที่ยวมาหยังมาหาลูกหาหยังได้อยู่
อืม อืม
อีกหลายปีพู้นแหละบ่ต้นสิเมือก็สิบ สิบกว่าปีพู้นแหละทุกคนแต่ว่าไปๆมาๆอยู่แต่ว่าความฝันแบบว่าอยากเมืออยู่อีหลีน่ะคือแบบว่าพู้นแหละเกษียณเจ้าของพู้นแหละ
ครับ
เกษียณก็คือว่าก็ไปกลับมาคือว่าอยากให้ลูกเรียนอยู่นี่เด้
อ๋อ อยากให้ลูกเรียนอยู่ไทย
แม่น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 
โอ้ ก็คือคิดดีแท้
อยากให้ลูกเรียนอยู่นี่แล้วก็เฮาก็แต่นี่ฮะบ่ต้นห้าสิบห้าลูกบ่ต้นสิบสามขวบเนาะสิบสามปีก็ใหญ่เติบแล้วใหญ่เติบแล้วบ่ต้นสิเที่ยวไปเที่ยวมานะเที่ยวไปเที่ยวมาเบิ่งลูกว่าง่ายซะ
โย แม่นแล้ว อืม
อาจจะให้เมียทำงานอยู่นี่เออ
อันนี้นี่บ่ได้เว้าขี้ตั๋วบ่ได้เว้าลิ้นเว้าหยังบ่อยากอยากให้ลูกเรียนอยู่นี่นะคือเว้าเรื่องจริงเลยสิให้ลูกเรียนอยู่นี่เลยว่าซั่นบ่
บ่ แม่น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 
เอาเข้าทะเบียนบ้านนายนายจ้างว่าจั่งซี้บ่
แม่น คือคือบ่ต้นก็อยากให้ลูกบ่ต้นนี่เรียนอยู่ในประเทศไทยอยากเติบให้เติบโตอยู่ในประเทศไทยนะอยากให้อ่าทำงานในประเทศไทยเพราะว่าแต่ขนาดเฮานี่นะเฮาบ่ได้เรียนในประเทศไทยเฮายังมาหาเงินอยู่ประเทศไทย
แม่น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 
อันนี้คือลูกบ่ต้นก็ต้องแบบว่าเข้าโรงเรียนอยู่ในประเทศไทยเนาะเขาก็ต้องแบบทำงานในประเทศไทยอะ
อืม
ถ้าสิให้เขาเมือแบบอยู่บ้านอยู่หยังนำเฮาเขาก็อาจจะอยู่อยู่อยู่บ่บ่ได้นะอาจจะอยู่บ่ได้เนาะถ้าว่าเขาอะอายุสิบสอง
อืม อืม
สิบสามขวบแล้วถึงจะเอาเมือหั้นนะ
โอ
ถ้าเอาเมือตอน้นี้ก็เขาก็อาจสิเฮ็ดได้เนาะแต่ว่าคือบ่ต้นอยากทำงานอยากให้อยากให้ลูกเรียนอยู่ในนี่ว่าง่ายซะอยากให้ลูกแบบเติบโตอยู่ในอ่ากรุงเทพอยากให้เฮ็ดงานในกรุงเทพนะ
อืม อืม อยากให้พ่อแบบว่าเติบโตมาแล้วสังคมแบบนี้จั่งซี้สังคมที่ว่าเจริญแล้ว
แม่นแม่นแม่น แม่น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 
จั่งซี้ บ่ได้มีแบบว่าเออสังคมคือแบบว่าบ้านเราจั่งซี้แบบว่า
บ่อยากให้แบบว่าเด็กน้อยแบบว่าขาดการศึกษาหั้นนะ
เออ อ๋อ
คืออยู่ในประเทศไทยคือว่า เพื่อนๆเนาะโตขึ้นมากับเพื่อนๆก็เข้าโรงเรียนหมด
อืม
บ่มีไผแบบว่าอายุล้าๆบ่ได้เรียนนี่นะคือว่าเด็กน้อยคืออยู่ในอ่าชุมชนบ่อนเราอยู่นี่ก็คือหน้าที่ของเขาก็คือไปโรงเรียนอืมไปโรงเรียน
อืม อืม ก็คือว่ายามปิดเทอมมาก็ช่วยพ่อแม่ เขาว่าช่วงเข้าโรงเรียนก็คือแบบว่าตั้งใจเรียนเต็มที่
แม่น แม่น
โอ้ ดีเนาะ แบบว่านักเรียนไทยจั่งซี้ บ่าวหลั่งคิดว่าดีนะ
โดนบ่ต้นก็สิเมือแต่ว่าแต่ว่าบ่ต้นมีเงินแล้วก็บ่ต้นก็สิสร้างบ้านไว้ซื้อที่ไว้ซื้อนาไว้ซื้อวัวซื้อควายไว้
อ
แบบว่าบ่ต้นเมือก็จะบ่ต้นอยากอยากเฮ็ดนาเฮ็ดเกษตร
ืม อ้อ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังไปซั้นนะความความฝันของบ่าวต้นนะ
โอ้
แบบว่าอยากอยู่แบบตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบเงียบๆแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักปลูกหญ้ากินเองว่านี่นะง่ายๆซะ
อืม เฮ็ดการเกษตรทางบ้านเราจั่งซี้เนาะ
แม่นแม่นๆๆๆแบบว่า
บ่ว่าว่าแต่ปลูกหมากถั่วหมากหยัง ผักกอกผักกาดไปก็ว่ากันไปเนาะ
แม่น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปลูกได้เราต้องซื้อเราก็อยู่แบบพอเพียงหั้นนะอยู่แบบบ่ได้ดิ้นรนหั้นนะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ดิ้นรนมาแล้วหั้นนะอืมคือว่ายังอีกหลายปีพู้นแหละว่าต้นสิได้เมือบ้านยังอีกหลายปีเนาะ
อืม โอ้ ยังอีกหลายปีอยู่ใดเพื่อสิฮอดห้าสิบห้าเนาะ
แม่นเพราะว่า
<chuckles>
คือว่าบ่ต้นเมือบ้านก็อย่างอยู่ได้ก็อาทิตย์หนึ่ง
เออ
อยากมาโลด
เมือหั้นเป็นหยังบ้านเราน่ะ
มาเมือ
บ้านเกิดเจ้าของน่ะคือบ่เป็นตาอยู่ คือบ่อยากอยู่
คือบ่ต้นใช้ชีวิตอยู่พี้หลายแล้วนะชีวิตหลายมันก็คือว่าอยู่พี้เราก็ได้เงินทุกมื้อเฮ็ดงานทุกวัน
อืม แม่น
คืออยู่บ้านเราอะเอาเงินเมือกรุงเทพผัดหาหยังก็ยังบ่เป็นเราเมืออยู่บ้านหั้นนะ
อืม
ก็เลยแบบว่าโอ๊ยมันมีแต่เอาเงินออกเงินออกก็เลยแบบว่าอยากฟ้าวมาอยากมาอยากกลับมาหาเงินในประเทศไทยนะ
มีแต่ว่ารายจ่าย รายได้รายรับเราบ่ได้จั่งซี้บ่
มีรายจ่าย บ่มีรายจ่ายรายรายรับบ่มีมีแต่รายจ่าย
มีแต่จ่ายอย่างเดียว
แม่น
ไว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  ฮ้วยจ่ายตลอดมันก็เบิดตั่วเนาะแม่นบ่
แม่น แม่นเรื่องอาหารการอยู่การกินมันก็คืออยู่พี้มันก็สะดวกสบายเพราะว่าเราเคยอยู่แล้วหั้นนะ
อืม
เราเคยอยู่ถามว่าสิกลับเมือบ้านเราบ่ก็กลับเนาะแต่ว่ายังบ่ถึงเวลา
อ
ยังบ่ถึงเวลาก็กลับแน่นอนเมือบ้านเราอะกลับแน่นอน
ืม บ่ได้แม่น บ่ได้แม่นแบบว่าคนไทยเพิ่นไล่เมือ บ่แม่นติ
บ่คนไทยเพิ่นบ่ได้เมืออยู่แล้วเราเราเราเฮ็ดงานเราแบบว่าอยู่ก็เราก็หาเงินหาทองเราบ่ได้เบียดเบียนคนอื่นเราบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ให้สังคมบ้านเพิ่น
อืม
บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทยอะนะเราก็อยู่แบบอยู่ในกรอบกฎหมายของเพิ่น
อืม อืม
อืมเราก็อยู่ได้แบบยาวๆนะ
โอ้ อ๋อ
อืม ยาว
เราบ่ได้สร้างความเดือดร้อนเราบ่ได้เป็นภาระต่อสังคมจั่งซี้เราก็ดูอยู่ได้แม่นบ่
ๆแม่น แม่นแม่นๆ แม่นแม่นๆๆ
ขอแค่ดูแลเอาเจ้า เจ้าแบบว่าหาเงินหาทองแบบว่าเอาดูแลเจ้าของ เจ้าของตัวเจ้าของนั้นได้จั่งซี้แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นๆอยู่อีกโดนนะบ่ต้นอยู่อีกโดนแหละอยู่อีกโดนอย่างน้อยๆก็สิบกว่าปีพู้นแหละไป
อา
สิบกว่าปี แต่ว่าหลังจากห้าสิบห้าแล้วบ่ต้นก็สิกลับไปกลับมาไปๆมาๆ
ไป ๆ มา ๆ คือแบบว่า ไป ๆ มา ๆ มาเบิ่งลูกสาวนี่บ่
มาเบิ่งลูกสาวเออเบิ่งลูกสาวก็มาเนาะอาจจะเช่าห้องไว้แล้วก็ไปๆมาๆเออเช่าห้องให้ลูกสาวอยู่กับแม่เขาแม่เขาทำงานบ่ต้นก็สิเมือแบบว่าเบิ่งอยู่บ้านหรือว่าเดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งเดือนหนึ่งมาสองเทื่อแบบนี้นะ
บ่
อืม
โอ้ คือว่าห่างไกลกันแท้
มันก็ อยู่บ้านเราก็มีบ้านมีหยังแหละเนาะเราก็ต้องเบิ่งเราต้องแบบ เมือเบิ่งบ้านเราพร้อมจั่งซี้นะ เราทางพู้นเราก็ว่าบ่อยากปะอยากถิ้มเรือนชานเราแบบเราหาได้อยู่ จากหาเงินจากกรุงเทพเราก็เมือสร้างบ้านเราไว้
อืม
เราก็ต้องเมือเบิ่งบ้านเราอยู่เรือนเรา
มันแม่นแหละแม่นแหละ
แล้วก็กลับไปกลับมาเนาะกลับไปกลับมา
เออ
อนาคตข้างหน้าเนาะอาจจะ อนาคตข้างหน้ามีรถไฟเนาะรถไฟแบบว่ารถไฟจากขอนแก่นไปมุกดาหารไปนครพนมก็แฮ่งราคาถูกถูกแฮ่งกลับไปกลับมาแฮ่งสะดวกสบาย
อืม แฮ่งสิแบบว่าแฮ่งไปสะดวกสบายกว่าคุมื้อนี้
แม่นไปสะดวกสบายแม่นซุมื้อนี้ก็คือว่าสะดวกสบายสะดวกสบายแต่ว่ามันไปด้วยรถทัวร์กับเครื่องบินมันก็อาจจะแพงแหน่
รถทัวร์รถทัวร์อา แพงแพง
ต่อหน้าไปก็เพิ่นสิมีแบบว่า รถไฟเนาะรถไฟอ่า
อืม
บ้านไผ่
อืม
มุกดาหาร
บ่
นครพนม
โอ้คันว่าจั่งซั้นมันก็ง่ายตั่ว
อืม
มีแต่คนอยากขี่รถไฟตั่ว
ปี ปีปีเจ็ดหนึ่งเนาะรถไฟเพิ่นก็สิเริ่มอ่าวิ่งเป็นทางการบ่าวต้นก็สินี่แหละ อาศัยแบบนี้แหละ ทางไปทางมาก็มันมันบ่แพงเกินไปหั้นนะเงินพันหนึ่งก็ได้ไปกลับนี่นะ
อื ม อ
เงินพันหนึ่งก็ไปกลับืได้ซี้นะอืม
ม มาพี้ มาฮอดพี้ยังแบบว่าซื้ออยู่ซื้อกินได้พู้นใด
แม่นแม่นๆๆๆแม่น
อ่า เหลืออีก ขี่รถเมือบ้านก็ยังเหลืออ้าว
อืมอืม
โอ้
นี่แหละคือชีวิตบ่าวต้นแบบว่าบ่าวต้นก็ยังอยู่อีกนี่นานอยู่นานนะ
อื
อืม
ม
อยู่นานถามว่าคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอด
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าตอนเรายังมีอ่ะอ่ากำลังหรือว่าแรงนี่ก็เราก็ต้องหาเงินก่อน
โอ
หาเงินก่อน
้ อา
อืม
คือบ่าวหลั่งก็ตั้งใจอยู่เดะ ตั้งใจแบบว่าคือบ่าวหลั่งอายุยังน้อยจั่งซี้นะ บ่าวหลั่งก็ตั้งใจเก็บเงินเก็บทองจั่งซี้ เพื่ออนาคตภายหน้าไปจั่งซี้ เราอายุหลายแก่โตขึ้นไปแล้วมันสิหาบ่ทันเดะ เราสิมาคิดสายเกินไปเดะ
แม่นๆ
ได้ยินที่แบบว่าอ้ายชายหรือว่าหลายหลายคนเพิ่นเว้าจั่งซี้มันก็
เราสิลำบากอีกถ้าว่าเราบ่หาไว้ตอนนี้เนาะบัดเฒ่าแก่มาเราก็สิลำบากคือเก่าเราสิไปอ่าเมือบ้านเราก็สิไปดำนารับจ้าง
เออ อืม อืม
ไปหาป้านคะนารับจ้างคือเก่าถ้าเราบ่เราบ่ดิ้นรนตอนนี้นะ
โยะ เออ
ถ้าเราดิ้นรนตอนนี้เรามีเงินเก็บแล้วเราเกษียณตัวเองแล้วเราก็เฮ็ดพอได้กินน่ะเฮ็ดพอได้กินแต่ว่าเรามีเงินเก็บอยู่แล้วมันก็ชีวิตเรามันก็ดีอะชีวิตดีอะพื้นฐานเราวางพื้นฐานชีวิตไปก่อน
อื ม อือ อื
เนาะ
ม เราแก่โตมาจั่งซี้
แบบว่า
เหือแรงเราก็เบิดแม่นบ่ล่ะ
แม่นบัดแก่โตมาแล้วผัดเงินก็บ่มีจักบาทบาดนี้ก็ลำบากอีกลำบากฮอดแบบมื้อเสียชีวิตน่ะบ่เอาแบบนั้นบ่เอาบ่เอา
อืม โอ้
บ่เอาคือหาเงินไว้ตอนนี้ทุกคนดิ้นรนไว้คือบ่ต้นก็ดิ้นรนไว้
อืม
เพื่ออนาคตข้างหน้าเพื่อลูกเพื่อเมียหั้นแหละ
เพื่อลูกเพื่อเมียจั่งซี้เนาะ
อืม แม่น
เออ
ลูกจักหน่อยลูกโตขึ้นมาก็ค่าท่งค่าเทอมอีก
โยะ แนวมันแหล้วเฮ้ย
ค่าหนังสืออุปกรณ์การเรียนอีกค่าชุดค่าอะไรอีกโอ้ยหลายๆอย่างเนาะจักหน่อยบ่ต้นก็แบบนี่แหละ ตั้งความหวังว่าอยากหาเงินแล้วก็อยากให้ลูกเรียนอยู่นี่อยากให้ลูกเรียนอยู่นี่ก็อยู่ในสังคมประเทศไทยนี่โดนๆเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่ป้าน้าลุงก็ฝากเบิ่งน้องเมษาแหน่ทุกคนเนาะบ่ต้นก็อยากให้น้องเพิ่นก็ได้เรียนอยู่นี่เนาะให้เติบโตอยู่นี่นะ
อืม อั่น ข้อยอยากสิถามเจ้าแหน่อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่า สมมุติว่าเจ้าเอาลูกเรียนอยู่ในประเทศไทยจั่งซี้
อือๆ
แล้วเจ้าบ่ย้านบ่แบบว่า เออ เด็กน้อยคนไทยจั่งซี้ว่า หรือว่าลูกหลานที่ว่าเรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกันจั่งซี้ เขาจะเรียกว่า ไอ้ลาว คนลาว เด็กลาว อย่างงี้ เขาสิบ่เว้าบ่ เจ้าบ่คิดบ่ในแบบว่านะแบบนั้นน่ะ
คือคือคือ คือคนไทยนี่
หือ
เป็นสังคมที่พัฒนาแหละ
อืม
เพิ่นบ่ได้เว้าว่าลูกลาวนั้นลูกต่างดงต่างด้าวแม้แต่ครูอะแม้แต่ครูเพิ่นบ่ได้เคยเว้าว่าลูกต่างดงต่างด้าวเพิ่นสอนให้รักกัน
บ่ เออ อืม
คนน่ะ คนน่ะคืออยู่ในสังคมประเทศไทยนี่บ่ว่าแต่อันนั้น
อืม
คือบ่ต้นมาอยู่ในอันนี้นี่มาอยู่ในหมู่บ้านน่ะ
อืม
อ่าบ่ต้นเป็นคนที่ไหนครับผมเป็นคนลาวอ้าวคนลาวเหรอป้าว่าคิดว่าคนไทย
อืม
อ่าเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าให้ลาวจังซั่นจังซี้บ่คือสังคมซุมื้อเพิ่นเปลี่ยนไปแล้วโลกมันทันสมัยไปหมดแล้ว
โอ
แม่น้ คือเด็กน้อยก็คือเขาฮักกันน่ะในเมื่อเขาเข้าเขาเข้าโรงเรียนในโรงเรียนเดียวกันเขาก็ฮักกันเนาะ
อา อืม
เขาก็สิบ่มีดอกเว้าใส่กันว่าลาวจั่งซั้นจั่งซี้เขาบ่ได้เว้าดอกเนาะลาวก็มันก็ก็ก็แม่นเราก็บ่ได้เครียดได้ร้ายเพราะว่าเราเป็นลาวเราเป็นลาวแท้ๆเนาะเราก็บ่ได้ร้ายดอก
อืม แม่น
บ่แม่นคำดูถูกเนาะ
ๆ ๆ อือ
คุณเป็นคนที่ไหนครับเป็นคนลาวเออ
อา
เออโอ๊ยคนประเทศลาวนี่หว่าอ่าเขาเพิ่นบ่ได้เว้าดูถูกดอก
อืม อืม
คือเพิ่นฮ้องชื่อประเทศเราซื่อๆอยู่ไสก็คนคือกันเพราะว่าสังคมเพิ่นเพิ่นพัฒนาแล้วเพิ่นเพิ่นเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ๋อ โอ
สังคมที่พัฒนาเขาจะไม่บุลลีกัน
้ โอ้
อืม
บ่
ถ้าสังคมที่ด้อยพัฒนาเขาจะบุลลีกัน
อื
เออคือประเทศไทยนี่บ่ต้นเชื่อเลยว่าสังคมที่พัฒนาแล้วเพิ่นจะไม่บุลลีกัน
ม แม่น ๆ ๆ ๆแต่
ไม่บุลลีอาชีพกันไม่บุลลีผิวกัน
เออ
เออผิวดำผิวหยังเพิ่นบ่ได้บุลลีกันเนาะ
โอ้
คือคือบ้านเราไอ้ดำไอ้ดิมเออคือบุลลีผิวสีกันน่ะคือบ้านเราอะ
เออ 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 เออ
คือเขาฮ้องว่าสังคมมันยังบ่ยังบ่พัฒนา
เออ
ถ้าสังคมพัฒนาเพิ่นสิสิบ่บุลลีผิวสีบ่บุลลีอ่าเชื้อชาติบ่บุลลีศาสนา
อ๋อ อ้าว
อืม
ก็ยังว่า ยัง ยังคิดว่า ว่าแบบนั้นอยู่ แต่เพราะว่าตั้งแต่บ่าวหลั่งเฮ็ดงานมานี่ เถ้าแก่บ่าวหลั่งนี่เคย บ่เคยแบบว่า ฮ้องว่า ไอ้ลาว จั่งซี้บ่เคยเว้าเดะ
อือๆๆ
เพิ่นบ่เคยเว้าเลย ก็มีแต่ว่าเป็นคนลาว ลูกน้องผมเป็นคนลาว นั่นนี่ เพิ่นก็เว้าแนวนี้ได เออ
อื อๆๆๆ
ก็คือแบบว่าคำในปากเพิ่นที่ว่าคำหยาบหยาบจั่งซี้ เพิ่นบ่เคยเว้ามาเลย เขาเว้าว่าพี่น้องกันจั่งซี้น่ะ
อือๆๆๆ
อืม ไทยลาวก็คือพี่น้องกันจั่งซี้น่ะ
ก็ก็แม่นแหละเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เคยบุลลีดอกเพิ่นบ่เคยบุลลีดอกทุกคน
อื ม แล้วก็ความใจดีของเถ้าแก่ไทยจั่งซี้นะ คือแบบว่า อ่า เถ้าแก่บ่าวหลั่งจั่งซี้นะ หรือว่าเถ้าแก่บ่าวต้นจั่งซี้นี่ แบบเป็นกันเองเบิดเนาะ ที่ว่าบ่าวหลั่งไปส่งน้ำแข็งก็เถ้าแก่บ่าวต้นก็เว้านำเป็นกันเอง เพิ่นบ่ได้ถือตัวแบบว่าเพิ่นมีเงินจั่งซี้ เพิ่นเว้าแต่นำแบบว่าคนมีเงินจั่งซี้นะ เพิ่นบ่ได้ถือตัวเดะ
ก็ธรรมดาเนาะเถ้าแก่ก็ธรรมดาก็ปกติลูกน้องหั้นแหละ
เออ อ๋อ
คือเถ้าแก่บ่ต้นก็
อืม
บ่ต้นอยู่มาเก้าปีสิบปีแล้วเนาะคือเป็นกันเองบ่ต้นยังอยู่ได้อะ
อืม อ
เป็นกันเอืงอืม
ม เอา คือว่าเห็นอั่น โพสต์ลงบงลงเฟซว่าอั่น อิหยังอั่น เฮ็ดกับข้าวให้เถ้าแก่กินอีกว่าซั้น
แม่นๆๆๆแต่ละมื้อคือบ่ต้นเฮ็ดกับข้าวให้เถ้าแก่กิน
โอ้ กินได้ กินนำแบบว่าฝีมือเจ้านั้น
แม่นคือเถ้าแก่บ่ต้นก็เป็นคนอีสานเนาะเถ้าแก่บ่ต้นก็กินได้เบิด
อ๋อ
เออมื้อนี้ก็สิเฮ็ดหยังกิน
อืม
บ่ต้นก็ไปตลาดไปส่งของก็ไปตลาดแล้วก็ซื้อกับข้าวมาซื้อผักซื้อหยังมาเฮ็ดกิน
อืม
สู่เถ้าแก่กินสมมุติว่าผัดกะเพราก็คนละจานกับเถ้าแก่
อา กินได้ง่ายง่าย
ง่ายๆไข่เจียวไข่เจียวก็แบ่งกัน
บ่ได้กินเออ โอ้
กินง่ายๆบ่แม่นว่าสิอันนั้นจานไผจานมันแล้วก็แล้ว
โอ้ โ
กินแล้วก็เถ้าแก่บ่าวต้นก็ล้างเองอีกอืมคือบ่าวต้นเพิ่นว่าให้บ่าวต้นล้างเถ้าแก่บ่าวต้นก็ล้างเอง
โอ้ อ๋อ เพิ่นล้างเองเพิ่นเก็บไปเก็บเองโลด
สบาย แม่นๆสบายสบายบ่แม่นว่าเพิ่นสิถือโตแบบว่าเออเป็นลูกน้องเป็นเถ้าแก่เป็นบ่ธรรมดาแบบว่าคือ
โอ้ อืม
สมมุติมีลูกค้าหลายเวลาหิวข้าวบ่าวต้นกินข้าวเถ้าแก่บ่าวต้นก็ขาย
อ้อ
สมมุติว่าต้นกินข้าวเถ้าแก่บ่าวต้นก็อ่าสมมุติว่าบ่าวต้นขายเถ้าแก่บ่าวต้นก็กินข้าวนี่นะ
โอ้
อืม
เปลี่ยนกันจั่งซี้เนาะเพิ่นบ่ได้แม่นว่า
แม่นๆๆๆ
เออ มึงเป็นลูกน้อง มึงไปขายแบบนี้ เพิ่นบ่ได้เว้าเนาะ
บ่บ่บ่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดช่วยกันนะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดช่วยกัน
บ่ได้เอาเปรียบซึ่งกันและกัน
บ่บ่ได้เอาเปรียบเถ้าแก่บ่าวต้นบ่เอาเปรียบ
โอ
เนาะบ่เอาเปรียบ้
คือว่าแฟร์ ๆ นะเนาะ
แม่นเพราะฉะเพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นยังอยู่ได้หลายปีอะ
อื
บ่าวต้นอยู่ได้หลายปีเนาะคือว่าอยากไปเริ่มต้นงานใหม่บ่ถามว่าคือตอนนี้ยังบ่ได้ยังบ่ยังบ่คิดอยากไปนะยังบ่คิดอยากไปเพราะว่าเราอยู่นี่ก็คือแบบคือเรานั่งอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็คือคือคือบ้านเจ้าของเอง
ม อื ม เนาะ แบบว่าง่ายง่ายแบบเพิ่นอยู่
คือแบบ คนอยู่ในหมู่บ้านก็เพิ่นรู้จักเราหมดอ้าวไปไหนคนส่งหมูคนขายหมู
เออ
เออไปไหนไปไหนลูกไปไหน
อา อา
เราก็ เห็นเพิ่นเว้าจานำก็คือบ้านเราเองนี่แหละ
เออ
เนาะเราย่างไปไสก็คือคือบ้านเราเองน่ะต่างแต่บ่มีแบบถนนดินแดงซื่อๆต่างแต่บ่มีถนนดินแดงซื่อๆ
โย่ บ่มี บ้านเรานี่มันสิ ออกคนละแบบ แบบว่าก็เว้าง่ายง่ายก็คือแบบว่าเจริญและไม่เจริญจั่งซี้นะเออ
อืม
ก็คือบ้านเรานั่น
ต่างแต่ ต่างแต่บ่มีถนนดินแดงซื่อๆเนาะอยู่พี่นี่กับกับมีเซเว่นเออ
แม่น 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 ๆ ๆ
แต่ว่าสังคมแบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็รู้จักเราอะนะ
อื
เพิ่นถามเราถามไถ่เราอืมคนส่งหมูนะอันนี้เพิ่นฮ้องถามเพิ่นยิ้มใส่
ม บ่
อืม
โอ้
ถือว่าดีเนาะดีๆๆอยู่ในหมู่บ้านบ่ต้องก็ยอมรับว่าดีคือแบบนี้แหละเรานั่งอยู่นี่สองทุ่มแล้วเรานั่งอยู่ตอนนี้
เฮ้ย อืม
สบายๆเนาะ
ลมเย็นวอย ๆ
อืม
เออ
สบายๆน้ำไหลไฟสว่างไฟก็หุ่งคือกลางวันนี่
เออ
สบาย
คือสมมุติว่าเผลอเผลอมาจั่งซี้เนี่ย พี่น้องคน คนไทยเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นรู้จักบ่าวต้นแม่นบ่ล่ะ เพิ่นมีลูกหลานที่แบบว่ายังน้อย แล้วบัดนี้เสื้อผ้าที่ว่าลูกหลานเพิ่นใหญ่มาจั่งซี้ เพิ่นเอาให้บ่าวต้นนี่บ่ มีบ่แบบนั้นบ่
หลายๆคือคือเสื้อผ้าน้องเมษาตอนนี้ยังบ่ได้ยังบ่ได้ซื้อ
ยังบ่ได้ซื้อจักโต
ยังบ่ได้ซื้อเลยยังบ่ได้ซื้อจักชุดเลย
อ้าว
แพมเพิร์สก็ยังบ่ได้ซื้อ
คือว่าจั่งซั้นล่ะลูกพี่
พี่น้องไทยเพิ่นเอาให้อยู่ในหมู่บ้านเพิ่นเอาให้เสื้อผ้า
เออ
คนที่รู้จักบ่าวต้นเพิ่นก็เอาอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นก็ซื้อแพมเพิร์สให้แล้วก็เพิ่นบ่เอาแพมเพิร์สให้เพิ่นก็เอาเงินให้ไปซื้อแป้งซื้อครีมอาบน้ำ
เออ อืม เวลา เวลาแบบ แบบว่าเวลาพ้อหน้าหรือว่าเวลาเราไปส่งหมู่จั่งซี้นี่
เพิ่นเพิ่นรู้จักแล้วว่าเออบ่าวต้นแฟนบ่าวต้นท้องนะคลอดหรือยังคลอดแล้วครับ
อืม อืม
ผู้หญิงผู้ชายเอาอันนี้เอาเงินทำขวัญหลานนะเพิ่นเอาให้เราก็
อื ม
ไปซื้อแป้งซื้อหยังบางเทื่อก็หยอดกระปุกไว้ให้ลูก
บ่
อืมแพมเพิร์สนี่ยังบ่ได้ซื้อตอนนี้ยังหลายแพ็กอยู่แพมเพิร์สนะ
โอ้ น้ำใจเพิ่นคือแบบ
อืม
เพิ่นบ่ได้ขี้ถี่เนาะบ่ต้นเนาะ
แม่นๆๆๆ
บ่ได้แม่นแบบว่า เออ สิแบบ อ่า เห็นแบบว่าขี้ถี่นะ แบบว่าบ่ให้จั่งซี้ได้แค่ถามซื่อซื่อ อันนี้คือแบบว่าน้ำใจเพิ่นก็มีจั่งซี้นี่
แม่
คือแบบว่าสิ่งของเพิ่นก็มาจั่งซี้เนาะ โอ้
คือแพมเพิร์สเพิ่นก็ซื้อให้หลายแหละหลายอยู่ในหมู่บ้านคนอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นก็ให้หลาย
บ่
อือเสื้อผ้ามันหยังเพิ่นก็บ่ได้ให้มันคือ
โอ้
แบบที่นงที่นอนหลายคนนะซื้อมาให้คือบ่ต้นยังบ่ได้ซื้อหยังเลยตอนนี้
ยังบ่ได้ซื้อเลย
ยังบ่ได้ซื้อหยังเลย
ก็คือว่าพี่น้องคนไทยเพิ่นซื้อให้เบิด
แม่นเพิ่นซื้อให้
คนละเล็กละน้อยมันก็อยู่ไปได้เรื่อยๆ
คนละเล็กละน้อย อือ แพมเพิร์สก็คนละแพ็กสองแพ็กคนละถุงสองถุงแพมเพิร์ส
โอ้ เว้าแนวนี้
อือ
เว้าแนวนี้บ่หลั่งก็อยากได้ลูกอยู่ไทยเด้อเว้าแนวนี้ เออ
คือว่าสะดวกสบายนะทุกคนตอนนี้คือยังสะดวกสบายยังแบบยังบ่ได้แบบหมดเงินซื้อแพมเพิร์สนะคือหมดเงินแต่ค่าคลอดนั่นแหละแต่เงินซื้อแพมเพิร์สแบบเงินซื้อแป้งซื้อหยังนี่คืออ่าป้าลุงเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นซื้อให้เพิ่นซื้อให้บ่ต้นก็อยากขอบบุญขอบคุณเนาะขอบบุญขอบคุณป้าลุงที่เพิ่นอ่าคอย
อืม อ๋อ แล้วเป็นล อืม
support คอยสนับสนุนบ่ต้นทุกคน
อืม
ถึงว่าบ่ต้นอาจจะถึงว่าบ่ต้นบ่แม่นคนไทยหรือว่าพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็
แม่นๆ
ดูต้นสงสารเพราะว่า
อา
เพิ่นเห็นเราอยู่นี่โดนแล้ว
โอ
อืม้ อ่าคนไทยนี่เพิ่นเพิ่นสงสารเด็กน้อยนะเพิ่นสงสารเด็กน้อยอืมรักเด็กน้อย
อือ
อืม
แล้วก็ ก็การแบบว่าสังเกตเบิ่งที่แบบว่าเด็กน้อยที่ว่าเข้าโรงเรียนประมาณสี่ห้าขวบหรือสองสามขวบจั่งซี้นี่ อันดับแรกคือ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
แม่นๆแม่น
เข้าไปในโรงเรียนแต่ละวันนี่คือแบบว่าครูสิยืนอยู่ประมาณห้าคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคน บ่หลั่งสังเกตแบบว่ายามไปส่งน้ำแข็งจั่งซี้ เออ
แม่นๆๆๆ
มารยาทบ้านเพิ่นนี่คือแบบว่าเพิ่นสอนตั้งแต่อนุบาล บ่ต้นเอ้ย
แม่นสอนตั้งแต่อนุบาลสอนตั้งแต่ครอบครัวเกิดมาก็สอนเลยเนาะ
โอ
ก่อนมาเกิดมาเรี้ยนเว้าก็สอนสวัสดีค่ะก่อนเออสวัสดีค่ะเออ
โอ้ บ้านเรามีบ่บ้านเราว่าซั้น
บ่มีบ้านเรานี่ปล่อยตามมีตามเกิด
<chuckles> อืม
คือว่าลูกบ่าวต้นนี่เรียนเว้านี่ก็บ่าวต้นก็สิสอนแล้วสวัสดีค่ะแหล้ว
โอ
บ่าวต้นก็สอนสวัสดีค่ะแหล้ว้
อือ
อืมเนาะ
คือจะเว้าเนาะ เมือบ้านน่ะเห็นบ่ เห็นเด็กน้อยอยู่ลาวจั่งซี้มาขอเงินก็ ขอเงินแหน่
<chuckles> เออ
<chuckles>
คือคือบ้านเรามันก็ยังบ่ได้สอนเรื่องสวัสดิคงสวัสดิค่ะเนาะบ่าวต้นบ่รู้ว่าในโรงเรียนก็คือว่ายังบ่ได้สอนนะตอนบ่าวต้นเรียนบ่สอนนะสสบายดีแม่นหยังก็สบาย
เออ
มีแต่เวลาครูเข้ามาคือว่าลุกขึ้นเลยสบายสบายดีครูอาจารย์จังซี้นะ
อืม อื
แต่ว่าอยู่ในครอบครัวคือยังบ่ได้สอนตอนนั้นยังบ่ได้สอนตอนแบบรุ่นเก่านะตอนตอนรุ่นใหม่นี่ก็คือว่าเริ่มเริ่มสอนแล้วตอนนี้ก็ตื่นโตขึ้นแล้วสังคมหั้นนะอืม
ม โอ้ เออ อืม เริ่มแบบว่าพัฒนาแล้ว คือแบบว่าเห็นแบบบางเทื่อประ ประเทศอ้อมข้างจั่งซี้ ที่คือแบบว่าเด็กน้อยบ้านเพิ่นคือแบบว่ามีระเบียบมีวินัยแท้จั่งซี้แม่นบ่
แม่นๆก็คือเรานี่แหละเรามาเห็นอยู่ประเทศไทยเราก็สอนลูกสอนหลานเรา
แม่นๆ
อืม
ๆ ๆ ๆ เอาไปเป็นแบบอย่างเดะ คือบ่าวหลั่งเอาไปเป็นแบบอย่างเดะ
แม่น อ่าคือลูกบ่าวต้นนี่ก็ต้องสวัสดีค่ะต้องรู้จักระเบียบวินัยแล้วลูกบ่าวต้นนี่อยู่ในประเทศไทยซะนี้อืม
อืม อือ ๆ
นั่นแหละบ่าวต้นอยากอยากให้อยากให้ฮอดสี่ขวบไวๆอยากให้ไปเข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะบ่าวต้น
โอ้ อยู่พี้
นับมื้ออยู่นี่
อ้าว อยู่พี้นี่คือแบบว่าเพิ่นให้เข้าโรงเรียนนี่ประมาณจักปี
แล้วแต่เราขวบครึ่งก็ไปฝากได้แล้ว
ขวบครึ่งก็คือแบบว่าไปฝากเข้าโรงเรียนได้แล้ว
แม่น
โอ้โฮ
คือว่าคืออยากให้นั่นก็คือว่าประมาณสี่ขวบเนาะสี่ขวบอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
อ๋อ
เออสี่ขวบก็ไปฝากจังซี้นะถ้าว่าเราแม่เรามีเวลาเลี้ยง
อืม
ถ้าบ่มีเวลาเลี้ยงก็ขวบครึ่งก็ฝากได้แล้วสองขวบฝากได้แล้ว
โอ้
อื
อันนี้คือ
แม่น
การเรียนอยู่ในประเทศไทยเนาะ
แม่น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 
เออ แล้วก็สิ่งที่แบบว่าเราบ่เคยเห็นเราก็ได้เห็นซี้นะทุกคนนะ
แม่น
อืม ความเจริญของประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เถ้าแก่คนไทยเขาก็ใจดีเนาะ เออ สำหรับท้ายๆคลิปนี้บ่าวต้นสิฝากหยังแหน่แบบว่าพี่น้องฝั่งลาวสมมุติว่าเพิ่นอยากแบบจะมาคลอดลูกอยู่ไทยจั่งซี้บ่ได้อยากเมือบ้านให้มันเสียเวลาจั่งซี้นะคือแบบว่าบ่าวต้นมีประสบการณ์มาก่อนแม่นบ่ล่ะ
อยากอยากคลอดลูกอยู่ไทยก็คือว่า
อืม อืม
แรกๆก็คือ เตรียมเงินแหละทุกคนเตรียมเงินเนาะเตรียมเงินก็คือว่าไปฝากไปฝากท้อง
เออ
เอาไปคลอดอยู่โรงพยาบาลไทยก็เพิ่นก็บ่ได้ปฏิบัติสองมาตรฐานเด้มาตรฐานเดียวกัน
โอ้
มาตรฐานเดียวกัน ถ้าผู้ใดแบบมีประกันก็คลอดลูกก็อาจจะบ่ได้เสียเงินหลายแล้วหรือบ่ได้เสียเงินเลยถ้ามีประกันถ้าว่าต้น
โอ้
บ่ต้นยังบ่เฮ็ดประกันเนาะถ้าผู้ใดแบบว่าอยากคลอดอยู่นี่ก็คือสะดวกสบายนะสำหรับบ่ต้นนะอยู่ในโรงพยาบาลไทยนะบ่ต้นไปวันแรกบ่ต้นบ่ต้นก็ตกใจนะ
อ๋อ อืม
ตกใจย้านย้านความเจริญของโรงพยาบาลไทยพอไปแล้วก็โอ้โหทุกคนสะดวกสบายอีหลีเนาะสะดวกสบายแพทย์หมอเพิ่นก็พูดจาดีดีทุกคนเนาะแพทย์พยาบาลเพิ่นก็พูดจาดีดูแลเราเนาะแบบว่าเขามาเยี่ยมตลอดทุกๆชั่วโมงเลยนะแพทย์หมอเขานะ
โอ้
เขามาเยี่ยมเวลาเขาไปคลอดลูกมาถามเป็นอะไรบ้างแม่เป็นไข้ไหมแม่ปวดแผลไหมเด็กร้องไหมนมพอไหมถ้าไม่พอไปขอนะ
เพิ่นบ่ได้แม่นว่าแบบนี้บ่ต้นคือแบบว่า อ่า แยกที่แบบว่าดูแลแยกกันดูแลคือแบบว่าลาวเขาจะดูแลแบบนี้ไทยเขาจะดูแลแบบนี้ไม่เลยก็คือว่าดูแลเท่าเทียมกัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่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  มาตรฐานเดียวกัน มาตรฐานเดียวกัน
โอ้โฮ พี่น้องเอ้ย
การดูแลของของของไทยนะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นคนชาติใดก็ถ้าว่าเขาเข้าโรงพยาบาล เขาก็เป็นคนเหมือนกัน
เออ
เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะ
เออ
อืมบ่แม่นว่าสิสองมาตรฐานเด้บ่แม่นเด้อืม
ย้านว่าแบบว่าสองมาตรฐานหรือว่า
บ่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 
ดูแลคนนี้แบบนี้ ดูแลคนนี้แบบนี้ อ้าว แนวนี้หั้นนะ
เพิ่น เพิ่นแต่สิฮ้องเราต่างชาติเท่านั้น ต่างชาติ
อ๋อ
เออ
อือ
ห้องเบอร์นั้นเบอร์นี้ ชื่อในนี้ต่างชาติ
เออ อ๋อ
อืมอย่างนี้เพิ่นบ่ฮ้องต่างด้าวได้
ก็คือ ก็คือแบบว่าคุณแม่
คุณแม่คุณพ่อ
คุณแม่คุณพ่อเพิ่นฮ้องน่ะ
อืม แม่น
โอ้โฮ พี่น้องเว้าแนวนั้นก็
คุณแม่คุณพ่อ อืม
ประทับใจ ก็ได้ยินคำนี้ก็คือแบบประทับใจเดะบ่หลั่ง
คุณ
ตื้นตันใจเลยแหละ
คุณแม่คุณพ่อเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นฮ้องเราเนาะคุณแม่คุณพ่อ คุณแม่คะคุณพ่อคะอืม
ย้านว่าเป็นคือบ่หลั่งคิด บ่หลั่งคิดก็คิด คิดว่า เออ เพิ่นสิดูแลแบบสองมาตรฐาน
บ่มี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 
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเลยแม่นบ่เนาะ
บ่มีบ่มีคือคือบ่ต้นไปโรงพยาบาลสองเทื่อแล้วยังบ่เคยเจอนะแบบนี้
อืม
ยังบ่เคยเนาะเพราะว่ามันบ่มีอยู่แล้วบ่ต้นว่าบ่ต้นแบบตอนนั้นน้องสาวบ่ต้นแบบป่วยหนักแล้วก็บ่ต้นไปโรงพยาบาลแล้วก็เพิ่นก็ดูแลดีอะ
อ
อืมื
ม
การแบบแนะนำการแบบหยังเพิ่นก็ดีหมดทุกอย่าง
อืม
ก็คือว่าเป็นการโชคดีของของบ่ต้นนะการโชคดีเนาะ
แล้วก็
ที่แบบว่า
ความทันสมัยจั่งซี้บ้านเพิ่นก็มีหลายแม่นบ่
แม่น ความทันสมัยโอ้สุดยอดโรงพยาบาลทันสมัยสุดยอดเลยเนาะ
อื
ถือว่า
ม
เป็นคนที่โชคดีโชคหนึ่งนะที่ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทย
โอ้
บ่ได้เสียใจเลยแบบว่าเออบ่ได้เป็นราชกงราชการบ่บ่าวต้นก็ภูมิใจนะที่ได้เข้ามาทำงานประเทศไทย
อา
เงินเดือนก็ส่ำนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็ได้ส่ำนี้อืมชีวิตก็ดีแบบนี้บ่าวต้น
โอ้ชีวิตเราก็เริ่มดีขึ้น ๆ
บ่าวต้นก็แบบภาคภูมิใจนะภาคภูมิใจในตัวเอง
ซี้ อืม
อืมที่แบบว่าเอาตัวเองเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทย
อืม ต่อว่าบ่ให้รวย แต่ว่าเราพออยู่พอกิน เราก็มีชีวิต
แม่นแม่นๆๆ
ที่ว่าว่าเรามีเราก็มีความสุขแล้วแม่นบ่
แม่นๆๆๆๆ
โอ้ ทุกคนอันนี้ก็คือแบบว่า ประสบการณ์ชีวิตของบ่าวต้น แล้วก็แนะนำน้องๆหลายๆคนที่แบบว่า อ่า อยากมาคลอดลูกอยู่ไทยจั่งซี้นะ บางเทื่อพี่น้องเพิ่นก็คิดย้านจั่งซี้นะ
อือๆ
คลอดลูกอยู่ไทยเป็นแนวใด ย้าน เป็นตาย้านบ่ ตำรวจสิมาจับเราบ่จั่งซี้นะ เพิ่นสิดูแลแบบว่าสองมาตรฐานบ่ อยู่ในโรงบาลไทยจั่งซี้ ก็คือว่าเว้าออกเต็มปากบ่าวต้นนะพี่น้องนะ ก็คือแบบว่าเพิ่นบ่ได้ดูแลสองมาตรฐานแม่นบ่บ่าวต้น
มาตรฐานเดียวกันเลยเนาะมาตรฐานเดียวกัน
มาตรฐานเดียวกันพี่น้อง อืม อ่า สำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิจบแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง อ่า ขอบคุญขอบคุณบ่าวต้นหลายๆที่ว่ามาให้ความรู้ และก็ให้ประสบการณ์ชีวิต คือคือบ่าวหลั่งก็ได้ลูกบ่าวหลั่งก็สิให้แฟนบ่าวหลั่งแบบว่าคลอดอยู่ไทยเดะ ได้ยินจากบ่าวต้นเว้าก็แบบว่าเราดีใจในการที่แบบว่าคุณหมอเพิ่นดูแลจั่งซี้นะ เออ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้สองหนุ่มลาวบ่าวต้นและบ่าวหลั่งพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สาวจากอย่าว่าได้